อีเผามึงน่ะสิอาบน้ำน่ะ พ่อใส่เสื้อก่อน เอ้ย ไอ้น้อ ตังบาดหาตังมานั่งอาบดีๆ เอ๊ะ หมาเผาตัวนี้ หมาเผาเอาลง พ่อสิอาบน้ำให้ ไงพอแฮงล่ะ ยังให้พ่ออาบน้ำให้อยู่ ผมหันหน้าไปพุ้น พุ้นน่ะไปเล่นสกปรกมา ใหญ่เป็นสาวแล้วก็แม่นคน ใหญ่เป็นสาวยังพ่ออาบน้ำให้อยู่เนาะ เอ้ย แน่ บ่อย่าลุกติล่ะ พุ้นน่ะ อาบน้ำให้หมา เอ้ย จะไปเปียกสกเปียกสกจกยังมัน นี่หยังล่ะดำๆ นี่ชอ ฮะ ไปเกือกขี้หมามาบ่น้อนี่เนาะ ดำๆ เอ้ย ออกมา มา ยืนดีๆ เนี่ย นั่งเลย มันขี้งออกก่อน ฮะ ขี้งออกก่อน เอ้ย เฮ้ยล้างหน้าออก จะเป็นผู้งามๆตัวบัด เป็นผู้สาวงามตัว เอ้ย เดี๋ยวว่าไหนใส่ อียังไม่จะดินจีดองเอาจับนี่ไว้ จับนี่ไว้เออ เนี่ย เอาก่อนยืนอยู่หันละ มันบ่เจ็บหรอกอ่ะ น้ำหูนี่หูสกปรกเลย ตัวของไปเล่นสกปรกมา มันสิได้สะอาดสะอาด บ่เจ็บหรอกนะแปรงออกอ่ะ ยืนดีๆบ้างเอา โอ้ยจักสิติงหยังเว้ย โพน้ำโพน้ำ <laughs> บ่อย่าลงเอา ถือตึกจับไว้นี่บ่ต้องลงมาเนี่ย เฮ้ยจับไว้นี่พ่อผูกได้บาดนี่ เสือกมาผูกได้ บอกยากเลย เป็นไม้บอกยากไหมล่ะ มันบอกเข็บเต็มหลังบ่นี่เบิ่งมาเข็บบ่นี่ นี่หยัง เอ้ยจักอีหยังมาติดขนติดดาก นี่หยังเนี่ยโอ้นมเพิ่น <laughs> นมแดงเจไวอยู่ ใหญ่เป็นสาวนี่พ่ออาบน้ำให้เยอะๆอาบเองบ่ได้บ่ น้ำก็นี่ว่าอาบท่วนๆแล้วขึ้นไป ครับนี่ จ้องนี่ไว้ จ้องไว้จ้องไว้โอ้ยไปล้าง จ้องไว้จ้องไว้ โอ้ยบอกว่าจ้องนี่ไว้ เฮ้ยยัง กำปุดปุดปิด ทอด สิล้างน้ำ ได้บัด อุ่นบ่แน่ มาซีดน้ำมาซีดขนนี่ล่ะลูก มันก็เปียกตัวบัดอาบมวยอาบไปคนได้บัดอาบให้หมาหมาคนสิมาอาบให้ น้ำจังไหน น้ำเย็นก็รักก็ล่ะ เอ้ย หมาสกปรก ที่มันบ่อยากลุยย่องน้ำเนาะนี่เอาเต็มตุ้มลงเหนียวไปหนังเนี่ย เพื่อนอ่ะโอ้ยจะเป็นคนบ่อยากลงน้ำเอา ขีดเลย <laughs> หาเผาเอ้ย ภาระคักละมึงเลย <coughs> ภาระนั่นนี่ตัวภาระตัวนี้ เป็นทกกระโปรงมากระมาอาบน้ำให้ นั่น พ่อสิเปียกนะนะ โอ้ยอีนี่แม่ ล้างดากล้างดาก ตึงตึงตึง ตึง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  เออ เฮ็ดไปตัวถีบกับหมาก็ได้ ฮะ น้ำกินเพิ่นล่ะนี่ อาบน้ำกินเจ้าของ ยามอากาศร้อนมาลงตาม ลงแล้วก็มา กินคือเก่า ยังว่าหมาเนาะ บ่จักขี้หมาเนี่ย มั่วหนึ่งย่านเลยอาบน้ำ แล่นหนีไปใต้ท้องรถพุ่น โอ้ย อาบแล้วก็ปั้นออก เออ โอ้ย หมานี่ เลี้ยงปลาไว้ เพิ่นก็ยามเห็นนี่อยากกัดปลาเฮาเพิ่นได้บัด นี่ปลากัดนี่ นั่น นั่น มาเฮ็ดมา อยู่ดีๆ เด้อกันเลย โอ้ย ไอ้แพทปอดตกสร้างตกน้ำท่วนละบัดนี่ แตกละไอ้แพท เอ้ย ยากนำแต่หมา หมูหมา เอ้ย บางเช็ดมันแห้ง จังไป พุ้นน่ะ อาด บักขาม บักขามโขง บักขามเพชรบูรณ์ จนว่าเหี่ยว เอ้ย ยายก็บ่แกะเปลือกดองเนาะ เฮ้ย บักขามเชื่อมแซ่บเด้นี่ ยามเขาขาย 20 บาท พุ้นเด้ เขาขายถูกๆ เด้ 20 บาทอย่างน้อย มันก็ 40 50 บ่มีเท่าใดก็บ่พอขาย บัดยามมีแล้วก็บ่เฮ็ด <coughs> ขายนี่เด้อ ขายนี่ เดี๋ยวพ่อไปเอาอันนั้น เอ้ย ธรรมดากับหมา อาบน้ำแล้วก็เป่าขนบัดนี้ ว่าแม่นเอียงเอาโลดเด้อเดี๋ยวนี้ เอ้ย บักขามกันมัน เดี๋ยวนะ อีหยังเนาะ มาบักเห็บบ่นี่ บ่แม่น หรือว่าแม่นบักเห็บ คือจั่งกินยาอยู่ แม่นบักเห็บจั่งใดกินยาอยู่ มันฮ้อนบ่ ฮะ ฮ้อนก็กดลง โอ้ พ่อลืมมันนั่น โอ้ย พ่อลืมปิดจมูก ควันสิ ไอ้ขนสิเข้า หาก่อน โอ้ ตายวะ ต้องปิดจมูกไว้ตั๊ว ขนหมาสิบ่เข้าดัง ต้องปิดจมูก <laughs> โอ้ เป่าขนจนสิแล้ว จั่งคิดพ้อว่าต้องปิดจมูก โอ้ย พ่อใหญ่เฒ่าเอ้ย <laughs> เออ นี่ เอ้ย พ่อลืมติล่ะ เอ้ย เฒ่าเอ้ย ไปพาวัน เดี๋ยวก่อน หันไปทางพี่ หันหน้าให้พี่ ใส่ละแปรงขนบัดนี่ เผา เดี๋ยวถ้าพ่ออยู่นี่ พ่อไปหาหวีผม โอ้ นี่อยู่นี่ เอ้ย แปรงขนไปนำ ไว้ขนแตกๆ ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เด้เนี่ย หมานี่ ขนติดเป็นตาซังคือหยังเนี่ย ขนติดเป็นสังกะตังตัวนี้ หมาม่วนนี่ ขนปุยๆ นี่ ขนติดเป็นสังกะตังเอ้ย อันนั้นก็มาแปรงอยู่พี้ แปรงออก <coughs> เอ้า แปรงออกบ่ให้มันติดกัน ถ้าบ่แปรงขนติดกันบ่เป็นตาเบิ่งเลยมันนี่ โอ้ย ปลาพ่อบาดนี่ อีเผา เอ้ย ปลาพ่อตกน้ำไปแล้ว เฮ้ย ปล่อยนะ บ่แล้วเด้ โอ้ย ไปแล้ว โอ้ย บ่ทันแล้วนะ นะ เอ้ย จักสิแล่นไปไส มันบ่ทันแห้ง ให้มันแห้งก่อนจั่งไป เอ้ย ไปตำมัน โหลอันเลี้ยงปลาพ่อตกน้ำทวนโลด ดีแท้ เอา เอ้ย หันหน้ามาพี่ ตก ตก อาพ่อสิตก นั่นแปรงขนนำลูก เอ้ย บาดนี้มันก็สิขนฟูงามตั๊ว <coughs> ขนจักหน่อยก็ไปตัด ค่าตัดก็แพงเลย ค่าตัด พ่อตัดผมนี่ 100 บาทเลยนะ มึงไปตัดนี่ พ่อเอ้ย พ่อพาไปตัดซ้ำ อ้า ตกน้ำอีกแล้ว ตีคนนี้นี่เนาะ พุ่น แต่ปลาพ่อตกน้ำพุ่น เนี่ย เฮ้ย มา ไปตัดขนก็ 350 พุ่นได้ บ่ธรรมดานี่ก็ได้ เออ โอ้ย เบิ่ง เบิ่งหม่องนี้บ่ทันแห้ง ดากบ่ทันแห้ง โอ้ย เป่าดากหมาบาดเนี่ย เอ้ย หม่องหางเพิ่นพวงพวงเพิ่นนี่แฮงสำคัญเลยนี่ หางเป็นพวงนี่ แต่ว่าหวีติดไว้แท้ๆ สุขภาพหางพวงๆ เพิ่นนี่ ต้องหวีทุกเช้าเด้นี่ พ่อใหญ่นี่ สกปรกมาบ่ได้ สกปรกบ่ได้ เพราะเพิ่นเข้านอนห้องนำเด้นี่ อันเข้าในห้อง เข้าในห้องปั๊บ สมัยแต่กี้นอนห้องแอร์ เพิ่นบ่นอนห้องแอร์มาสิได้ เซางาบๆ เอ้ย แต่หมานี่นอนห้องแอร์ แม่บ่ได้นอนห้องแอร์เด้อ แม่นอนพัดลม มีแต่พ่อนอน มีแต่พ่อกับหนูนอนห้องแอร์ หนูก็นอนใต้เตียง ลางเทื่อเต้นขึ้นไปนอนเต็งพุ้นตัวนี้ มันตาซังคือหยัง หมาเผา นี่แหละหมากะเพรา แต่กี้เพิ่นเป็นหมากรุงเทพฯ เว้าภาษาลาวนำเพิ่นบ่ฮู้เรื่อง หมาตัวนี้ ต้องเว้าภาษาไทย <coughs> เพิ่นเลี้ยงอยู่กรุงเทพฯ บาดมาอยู่ลาวโดนจนตัว มาอยู่อีสานก็เว้าลาวนำกันเสยแล้ว บ่ฮู้เรื่องปานหยัง เข้าบ้านลูก ว่างามงอกงอกได้แท้ แต่กี้น้องกะเพราไปไหนเข้าบ้าน ยังฮู้จัก <laughs> เอ้ย น้องกะเพราไปไหนเข้าบ้าน อย่าไปลุยโคลนเหมือนกัน ยังจะเปียกสกปรกว่ะ พ่อขี้เกียจอาบน้ำ ก็ฮู้จักเว้ย แต่กี้เว้าภาษา ต้องเว้าภาษาไทยแล้วก็มาตัวนี้ บาดอยู่ดนตัวได้เว้าลาวจ่อยๆ กินข้าวเหนียวแล้วบาดนี้ แต่กี้กินแต่หัวอาหาร บาดนี้ข้าวเหนียวใส่กับน้ำแกงกินได้เสยเลยเว้ย มันต้องปรับสภาพเนาะ อีหล่าเนาะ สะอาดแล้ว <coughs> สะอาดแล้ว ขนฟูนุ่ม เห็นไหม น้องสะอาดแล้วนะ ขนฟูนุ่มเลยนี่ สะอาดแล้ว กอดได้แล้วเนี่ย กอดได้แล้ว กอดได้แล้ว น้องสะอาดแล้ว กอดได้แล้ว กอดได้แล้ว รออยู่นี่นะ พ่อไปเอาเสื้อมาให้ แต่งตัวสวยๆ หน่อย เดี๋ยวพ่อเอาเสื้อมาให้